สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่ในเมืองสงขลานะ ขวามือผมคือโรงพยาบาลจิตเวชนะครับ ตรงนี้เป็นสามแยก เลี้ยวขวามือนี่จะไปเก้าเส้งนะครับ เป็นสี่แยกนะ สี่แยกเก้าเส้ง ซ้ายมือเป็นชาบูเดอะฮัก เดี๋ยวจะเลี้ยวซ้ายเข้าไปที่ไฟแดงนะครับ เข้าซอยถนนไซบุรีซอยสี่สิบเจ็ดนะ พาไปดูบ้านที่จะขายนะครับ ห่างจากถนนไซบุรีเส้นนี้เข้าไปประมาณหนึ่งกิโลเมตรเองนะ บ้านเนื้อที่ ยี่สิบสองจุดห้า ตารางวานะครับ เข้ามานิดเดียวไม่ไกล น่าจะประมาณ อืม ประมาณว่าหนึ่งกิโลกันแล้วกันนะครับ เออ อาจจะไม่ถึง ประมาณแปดร้อยเมตร ตรงมาเรื่อยๆ สุดทางเราก็เลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้ายซอยต้นโพนะ มีต้นโพ ถนนพระดอนซอยสาม เลี้ยวซ้ายเข้าไป อึ๊บ อ๋อ เลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวา นิดหนึ่ง จะถึงแล้ว ไฟฟ้าประปามีแล้วนะครับ เป็นบ้านขายตามสภาพนะ บ้านมือสองขายตามสภาพ เลี้ยวซ้าย ตรงมาอีกนิดนึง แล้วก็เลี้ยวซ้ายก็ถึงเลยนะครับ โอเค ถึงแล้ว ซ้ายมือนี่เอง ติดป้ายขายอยู่นะ เดี๋ยวเราลงไปดูกัน ดูสภาพแวดล้อมข้างบ้านนะครับ มีเพื่อนบ้านหลายหลังนั่นแหละ ด้านข้างนะครับรกหน่อยเดี๋ยวค่อยเคลียร์ให้ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในนะ ข้างล่างนี่จะเป็นโล่งนะครับ นี่เป็นที่นอนนะเป็นบ้านชั้นครึ่งนะครับเนื้อที่ ยี่สิบสองจุดห้า ตารางวา ข้างล่างนี่กว้างขวางเลยแหละ ไม่ร้อนนะครับไม่ร้อน บันได อันนี้เป็นห้องครัวนะ ห้องครัวนะครับ หลังคาไม่มีรั่วนะไม่บ้านไม่มีคนอยู่ นี่ด้านหลังที่ออกไปข้างนอกได้นะครับเปิดประตูออกไปข้างนอกได้ ตรงนี้คือทำครัวได้ทำครัว ห้องน้ำ นี่คือห้องน้ำ เดี๋ยวพาไปดูข้างบนนะข้างบนมีสองห้องนอน ห้องนี้มีแอร์นะครับห้องนี้มีแอร์ น่าจะต้องทำสีอะไรเพิ่มเติมอีกเล็กน้อยนะครับไม่เยอะ อีกห้องหนึ่งห้องนอนที่สอง เดี๋ยวจะเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ให้หมดเลยนะครับ เปิดราคาขายมาที่ เก้าแสนห้าหมื่น บาทนะครับ พร้อมโอนนะครับพร้อมโอนโอนฟรี สนใจทักมาครับ ศูนย์ เก้า เก้า สาม หก สี่ สอง ห้า หก หก สวัสดีครับ